ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์อเมริกาและรอบปกติของมาดามยู วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ ห้า เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เน้น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจาะ ห้าศูนย์ ห้าหก เน้น ห้าหนึ่ง ห้าแปด ชุด สาม ตัว หกเจ็ดห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ